กราบสบายดีสวีดายหมดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าพังไทยพังลาวก็สวัสดีเด้อโอเคเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มีข่าวมาเล่าให้ฟังอีกแล้วก็คือ กล้วยลาวเนาะพี่น้องเนาะส่งไปจีนเนาะบางคนก็บอกว่ากล้วยจีนส่งให้จีนประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็จะไปอ่านข่าวให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะกล้วยล็อตแรกจากสปปลาวมาถึงศูนย์กลางการขนส่ง ปักกิ่งพิงกูกรุงปักกิ่ง โดยขนส่งผ่านรถไฟ ขนส่งสินค้าแบบ ควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมอุณหภูมิ ขบวนแรกของรถไฟ จีนลาวเส้นทางเวียงจันทน์คุนหมิงปักกิ่งพิงกูอย่างประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ รถไฟบรรทุก กล้วยสามร้อยเก้าสิบตันนะพี่น้องเนาะ เก้าสิบตันออกจากศูนย์เวียงจันทน์ใต้เข้าสู่ประเทศจีนผ่านด่าน โมฮานในมณฑล นานในมณฑลยูนาน ทางตอน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนและ มาถึงปักกิ่งรายการขนส่งแบบควบคุมอุณหภูมิด้วย ระบบ การขนส่งอัจฉริยะเส้นทางนี้ช่วย ลำเลียงผลไม้อย่างรวดเร็ว ช่วยลด ต้นทุนอีกด้วยอย่างประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือและก็ยังมีคอมเมนต์ของ คนลาวเนาะพี่น้องเนาะก็คือชาวโซเชียลว่าง่ายๆใช่บางคนก็บอกว่ากล้วยจีนส่งให้จีนเนาะพี่น้องมันบ่แม่นกล้วยของคนลาวอีหยังประมาณนี้เนาะ สำหรับข้อยจะข้อยจะเอาความคิดเห็นหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะก็คือกล้วยส่วนหลายก็จะเป็นแบบว่าก็แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะกล้วยจากคนจีนอยู่แล้วทุเรียนก็ เห็นว่าทุเรียนของคนลาวแต่ว่าทุเรียนของคนจีนเนาะพี่น้องเนาะมาปลูกอยู่ในประเทศลาวอันนี้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้งาน คนลาวไปเฮ็ดงานอยู่ไส ถ้าเฮ็ดอยู่ประเทศลาวเฮ็ดอยู่สวนกล้วยหั่นนะสวนกล้วยไผสวนกล้วยลาวแม่นบ่มันบ่ได้แม่นเนาะพี่น้องเนาะมันจะเป็นแบบว่าสวนกล้วยจีนเนาะสวนกล้วยจีนอีหยังประมาณนี้เนาะไปเฮ็ดงานอยู่สวนกล้วยจีนน่ะ ผมบ่เคยได้ยินแบบว่าไปเฮ็ดงานอยู่สวนกล้วยลาวเนาะบ่เคยได้ยินเนาะแต่ว่าเคยได้ยินแต่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่สวนกล้วยจีนอีหยังประมาณนี้จีนบ่จ่ายเงินก็ ก็เพราะสวนกล้วยจีนอีหยังประมาณนี้เนาะคือที่เท่าที่เราเห็นตามโซเชียลอีหยังนะพี่น้อง อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็คือมาจมมาว่าให้ฟังประมาณนี้ก็คือ ส่วนหลายเราจะเห็นแบบว่า ของคนจีนนะพี่น้องเนาะแต่โอเคมาปลูกในประเทศลาวนะพี่น้องเนาะก็ส่งออกไปจีนคือเก่าเนาะแต่เป็นหยังคนลาวเราคือบ่ปลูกแล้ว คือบ่ส่งเสริมให้คนลาวเราปลูกเองนะพี่น้องเนาะหรือหรือถ้าเราปลูกแล้วคนจีนเขาจะบ่ซื้ออีหยังประมาณนี้บ่เนาะต้องให้คนจีนมาปลูกเขาจึงจะซื้อประมาณนี้บ่เนาะอันนี้ตามที่ สันนิษฐานเนาะก็คิดว่านะ ถ้าถ้าคนลาวเขาปลูกแล้วเขาจะบ่รับซื้ออิหยังบ่แต่ถ้าคนจีนเขามาปลูกแล้วเขาส่งกลับไปประเทศเขาแบบนี้ เขาจึงสิซื้อบ่เนาะและลาวลาวเขาได้หยังได้ค่าเช่าที่ดินซื่อๆบ่แล้วก็ได้ค่าเก็บภาษีหยังประมาณนี้ซื่อๆบ่เนาะหรือว่าคนลาวเราบ่มีความสามารถที่จะปลูกกล้วยบ่หรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะเป็นหยังบ่ส่งเสริมให้คนลาวเราปลูกเองอย่างเช่นประเทศไทยเนาะเขาบ่ได้บ่ได้ให้คนอื่นปลูกเด้ทุเรียนเนาะเขาก็ให้คนไทยปลูกเองแล้วเขาก็ส่งขายเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ขอยกตัวอย่างอย่างประเทศไทยเนาะว่ากันที่เนาะพี่น้องเนาะประเทศไทยเขาจะให้คนไทยเขาปลูกแล้วก็ส่งขายเนาะพี่น้องแต่ว่าคนลาวเขาบอกว่าให้คนจีนเช่าที่ดินอีหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเช่าที่ดินแล้วก็ปลูกกล้วยปลูกทุเรียนเนาะอันนี้ก็คือเห็นเป็นข่าวที่โด่งดังก็คือเตรียมลาวเตรียมอิหยังเขาว่าหั้นนะเฮ็ดสวนทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดสวนทุเรียนแบบว่าเตรียมปลูกทุเรียนเนาะเตรียมปลูกทุเรียนแข่งกับเวียดนามแล้วก็ประเทศไทยแล้วก็มาเลเซียอิหยังประมาณนี้เนาะก็คือต่อไปอาจจะก็คือที่เท่าที่เห็นข่าวนะพี่น้องเนาะก็คืออาจจะแข่งกับประเทศไทยเนาะคือแข่งกับประเทศไทยระหว่างทุเรียนประเทศลาวแล้วก็ทุเรียนประเทศไทยทุเรียนเวียดนามทุเรียนมาเลเซียอิหยังประมาณนี้เนาะระหว่างนี้ไผสิส่งออกจีนหลายเนาะบัดนี้เนาะคือพูดง่ายๆคือคนลาวคือสวนทุเรียนลาวจะมาญาดสวนทุเรียนในอาเซียนของเฮาว่าง่ายๆจะเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นประเทศไทยทุเรียนประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มาเลเซียเวียดนามอิหยังก็ส่งออกไปจีนหลายเนาะแต่ แต่ก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะบางคนคนจีนส่วนหลายเขาก็นิยมกินทุเรียนจากประเทศไทยเนาะอันนี้เท่าที่เขาเห็นเขารีวิวอิหยังเขาก็นิยมไปกินทุเรียนประเทศไทยประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือกล้วยนี่ก็คือกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นกล้วยของจีนส่งไปจีนคือเก่าก็บ่บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะคนลาวเขาก็ได้ก็คือรัฐได้หยังจากนั้นก็คิดว่าน่าจะได้ภาษีแล้วก็ค่าเช่าพื้นที่ดินอย่างประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้าเช่าพื้นที่ดินนี่มันต้องเสียหายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาเคยได้ยินจากเขาเจ้าว่านะแบบว่าถ้าให้เขาเช่าแล้วดินเขาปลูกอิหยังแล้วถ้าเขาไปปลูกไปเฮ็ดนาอิหยังประมาณนี้มันจะบ่เป็นเพราะว่าเขาฉีดอิหยังเขาว่านะถ้าให้เขาเช่าปลูกอ้อยอิหยังเคยได้เคยได้ยินแถวบ้านข้อยนะพี่น้องเขาจะบอกว่าดินอิหยังจะเสียหายเนาะเพราะว่าเขาจะไปปลูกสิ่งของอย่างอื่นบ่ได้เลยบ่ว่าจะเป็นข้าวบ่ว่าจะเป็นมักโมมักแตงอิหยังเนาะเขาบอกว่าสาลีอิหยังมันจะบ่ขึ้นเขาบอกว่ามันขึ้นแต่มันบ่งามเนาะเพราะว่าเขาใส่ปุ๋ยหลายแล้วมันเฮ็ดให้ดินเสียอิหยังประมาณนี้เนาะก็คือเท่าที่เคยได้ยินนะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะแต่คอมเมนต์คนลาวเราส่วนหลายก็คือ จะบอกว่ากล้วยจีนส่งไปจีน แต่ก็ อันนี้ก็จากข่าวจากประเทศไทยนะเพิ่นก็รายงานบอกว่ากล้วยล็อตแรกส่งจากประเทศลาวเนาะไปประเทศจีนอย่างประมาณนี้นะพี่น้องเนาะก็ ก็เป็นการดีเนาะพี่น้องลาวเรามีความสามารถส่งออกเนาะ <laughs> แต่ถ้าถ้าจะให้ดียิ่งกว่าก็ให้เป็นของคนลาวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเนาะของคนลาวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ส่งออกไปขายนะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจะสิมาพอกันใหม่ว่าสิไปเฮ็ดคลิปอีหยังนั่นก็อย่าลืมติดตามไว้เนาะพี่น้องเนาะกด Subscribe ให้คอยแน่เพื่อเป็นกำลังใจเนาะกราบขอบอกขอบใจเราขอบคุณเนาะที่กดไลค์กดติดตามเนาะบ๊ายบายเนาะพี่น้องคลิปหน้าจะสิพอกันใหม่เนาะบ๊ายบาย